สวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องบ้านทรงกล่องนะครับ เป็นบ้านแบบโมเดิร์นทรงกล่องนะครับ ผมเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็มีหลังบ้านด้วยนะครับ พื้นที่ซักล้างหลังบ้านนะครับ พื้นที่ใช้สอยหลังบ้านหน่อยนึงนะครับ ผมในลักษณะนี้เลยนะครับ ก็เหมือนทรงโมเดิร์นที่เราทำไว้ก่อนๆหน้านี้แหละครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นทรงกล่องนะครับผม ผมจะเอาแบบมาให้ดูนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากได้ไปทำนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม ก็พื้นที่เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรประมาณนี้นะครับ ผมเป็นบ้านรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ คือเราทำเสร็จแล้วก็จะมองดูเป็นรูปกล่องอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องสีสันนี่ก็ไปแต่งเอาอีกทีนะ อันนี้ผมทำเป็นแบบให้ดูนะครับผม พื้นที่ห้องนอนเนี่ยอยู่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ บ้านหน้ากว้างเจ็ดเมตรนะครับผม ระเบียงก็สองเมตรห้าสิบ ห้องครัวก็ ห้องครัวห้องน้ำในด้านหลังนี่ก็สองเมตรห้าสิบแล้วครับ แต่ว่า หลังบ้านก็จะมีที่ไว้ออกหลังบ้านอีกประมาณเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ เป็นพื้นหลังบ้านอย่างนี้นะครับ ไว้ประตูออกหลังบ้านนะครับผม เอาไว้เผื่อตากผ้าเผื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่การทำบ้านทรงกล่องเนี่ย รูปแบบเสา ผมจะทำแบบนี้นะครับ เสาข้างหน้าก็จะเว้นต้นกลางไม่ต้องให้มีนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เกะกะนะครับผม เนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรประมาณนี้นะครับผม สร้างได้หลายราคานะครับ แต่ว่าหลังนี้เสร็จแล้วผมลองไล่ดูเบื้องต้นนะครับ อยู่ประมาณ ประมาณ สี่แสน ประมาณนี้นะครับ สี่แสน กว่าบาทก็ทำได้นะครับผม แต่ว่าขึ้นอยู่กับวัสดุเกรดวัสดุที่เราใช้นะครับผม นี่คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ระเบียงระเบียงหน้าบ้านเนี่ยเป็นสองเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับเมื่อกี้ครับหน้ากว้างเจ็ดเมตร ห้องโถงกับห้องนอนเนี่ย พื้นที่เท่ากันนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ห้องครัวห้องครัวด้านหลังนี่ก็จะยาวนิดนึงนะครับ ผมก็สี่เมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ ความกว้างสองเมตรห้าสิบ เพราะว่าจะยาวไปเพื่อ มีทางเดินออกหลังบ้าน ห้องน้ำก็สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรสามสิบนะครับผม ส่วนหลังบ้านนะครับ ผมหลังบ้านก็จะมีหน่อยนึงนะครับเนี่ยพื้นที่ก็ประมาณ สองเมตรยี่สิบคูณเจ็ดเมตรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราเทพื้นไปหลังบ้านด้วยนะครับ เอาไว้เผื่อตากผ้าเผื่อทำกับข้าวที่มีควันข้างนอกบ้านได้เลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็โอเคนะครับ อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับถามเรื่องบ้านทรงกล่องนะครับ เลยทำแบบมาให้ดูนะครับ แต่ว่าเรื่องการ ทำเหล็กทำอะไรถ้าจะเอาให้ละเอียดอีกทีนึงก็ท่านใดชอบก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ผมเดี๋ยวผมทำให้นะครับ รูปแบบการทำเหล็กทำอะไรนะครับ ก็ว่ามี หลายท่านอยู่นะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ แต่ว่าออกแบบมาแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับสไตล์โมเดิร์นหรือหมายกันที่เราเรียกกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่ารูปแบบเนี่ย จะมองไม่เห็นหลังคานะครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วนะครับ ผม เนี่ยพื้นที่ใช้สอยอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าดูดีนะครับผม พอได้นะครับ พื้นที่ใช้สอยแล้วแต่เราจะไปจัดนะครับ เป็นแบบถ้าเราอยากได้แบบสองห้องนอนนะครับผม พื้นที่กว้างกว่านี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาไว้เป็นแบบอย่างก่อนนะครับผม เพราะว่ามีหลายท่านถามผมก็ติดไว้หลายวันหลายเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ว่าทำแบบไหนนะครับ เอาไว้เป็นไอเดียเป็นแนวทางอย่างว่านะครับผม รูปแบบอย่างถ้าเกิดบางท่านชอบเป็นสองห้องนอนที่ที่ครอบครัวกลางๆสองห้องนอนนะครับ ก็ก็ทำได้นะครับ ขยายออกมาอีกนิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็พื้นที่กระทัดรัดดีนะครับ ก็เกือบเจ็ดสิบตารางเมตรก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อยู่แบบสบายๆเลยครับ แต่ว่ามีระเบียงหน้าบ้านไว้นั่งเล่นเนี่ยครับ แปลนก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่ที่ลูกศรชี้ก็คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตัวด้านหน้านะครับผม ที่ลูกศรสีดำชี้ลงนะครับ คือแปลนคานเสาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับง่ายๆนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับทรงโมเดิร์นนะครับผมเสาก็ เท่ากันเลยนะครับ ผมเสานี่เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันกับทรงโมเดิร์นที่ผมทำแบบให้ดูหลายๆหลายๆหลายๆตัวนะครับผม เนี่ยครับเสามีหนึ่งสองสาม สี่สี่แถวสามแถวนะครับผมสี่แถว นักด้านหน้ามองลึกเข้าไปสามแถว ด้านกว้างสี่แถวก็เป็นแบ่งเป็นสี่ล็อกกันนะครับผม เสาก็สิบ สิบเอ็ดต้นนะครับผม เนี่ยครับใช้เสาสิบเอ็ดต้นจริงๆก็สิบสองต้นแต่ว่าเราตัดต้นหน้าต้นกลางออก แต่เสาด้านหลังเนี่ยนะเสาด้านหลังจะยักกันนิดนึงนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ การทำเสาจะต้องทำยักนะครับ เพื่อ หลังคาเราจะได้มองเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวถ้ารายละเอียดเรื่องถ้าใครสนใจผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดเอาให้ดูรายละเอียดจะนานนะครับผมนี่เสาด้านหน้าสองต้นเนี่ย เวลาเราหล่อจะให้สูงกว่าต้นข้างหลังนี่คือข้างหลังเวลาเราเทพื้นเสร็จแล้วเสาสามเมตรนะครับผมความสูงจากพื้นถึงหัวเสา แต่ด้านหน้าเนี่ย ระเบียงเสร็จแล้วจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับ เรื่องรายละเอียดการก่อสร้างจะมีเยอะมากนะครับผมเพราะว่าถ้าพูดถึงรายละเอียดก็ไม่จบนะครับ ด้านกว้างเจ็ดเมตรนะครับ ลึกไปก็สิบเมตรนะครับผมเนี่ยจะประมาณนี้เลย เนี่ยครับเสาหน้าบ้านเนี่ยจะสูงกว่าต้นในบ้านนะครับห้าสิบเซนนะครับผมหัวเสานะครับ คือระดับเราไล่ไล่มาแล้วนะครับ คือยังไงให้ให้สูงกว่านะครับ เพราะเวลาเราทำ slope จะง่ายนะครับ เพราะถ้าเราเอาเสมอกันด้านหน้า เวลาเราทำกล่องมันจะใหญ่มันจะปิดไม่ไม่มิดนะครับผม เพราะว่าบ้านหลังนี้ผมจะทำอยู่ที่ slope แปดสิบเซนนะครับผม แนวเอียงอยู่แปดสิบเซนเลย จริงๆเอียงน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเอียงน้อยแล้วเวลาเรื่องระบบน้ำเรื่องอะไรเนี่ย จะมีปัญหาบ่อยนะครับ เอาแบบไหลชัวร์ๆก็ได้นะครับ จริงๆหกสิบเซนห้าสิบเซนก็ไหล แต่ว่า ถ้าแปดสิบเซนโอเคเลยอันนี้คือคานถักตัวหน้านะครับผม ตัวหน้าบ้านนะผมจะถักเป็นคานอย่างนี้เลยนะครับ คือเอาเหล็ก กล่องสี่นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ ตัวหลัก จะใช้เหมือนเดิมนะครับมิลแปดนะครับเป็นเหล็กกาวไนท์ จะถักแบบนี้นะครับ คือใช้ตัวเหล็กสี่นิ้ววิ่งบนวิ่งล่างแล้วก็เอาเศษสี่นิ้วมาใส่ ตรงกลางนะครับ เอาเศษเป็นท่อนท่อนสิบห้าเซนนะครับ เว้นระยะประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนะครับ เป็นอย่างนี้เลยทำเป็นคานถักนะครับ เพราะว่าถ้าเอาใหญ่กว่านี้เวลาเราปิดข้างหน้าอย่างที่ผมว่านะครับคือจะปิดแล้ว แผ่นหน้าจะไม่ค่อยมิดนะครับแล้วก็ตัวคาน ตัวเมนหลักนะครับผมตัวถักเมนหลักสองตัวใหญ่นะครับผมตัวคานใหญ่ตัวเนี้ย จะวิ่งอย่างนี้สองตัวนะครับที่วงกลมชี้นะครับลูกศรสีเหลืองชี้นี่ก็คือจะวิ่งจากตัวซ้ายตัวขวา ส่วนตัวกลางก็จะเป็นตัวที่มีแขนยื่นหน้าอย่างเดียวนะครับนี่ก็ตัวนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับแล้วตัวถัดไปคือจันทันนะครับผมจันทันก็จะวิ่งเดี่ยวเสริมไปตรงกลางห้องอีกตัวตัวนะครับอย่างละตัวอย่างละตัวเหมือนกันนะครับ จันทันจะห่างอยู่ที่เมตรยี่สิบกว่าเมตรสามสิบอยู่นะครับผมประมาณนี้ เมตรสามสิบกว่าเซนนะครับผมระยะห่าง เหมือนกันเลยนะครับจริงๆถ้าไล่ดูก็เหมือนกันกับทรงโมเดิร์นนะครับแต่ว่าเหล็กที่ผมใช้จะใช้เหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือตัวหลังนะครับเป็น คานข้างหลังนะครับตัวนี้เป็นอาเสตัวคานรับจันทันตัวหลังสุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะวิ่งเดี่ยวนะครับผม วิธีตั้งเสานะครับที่จะตั้งไม่ตรงกันนะครับเสาหลังบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะต้องคอยดูอยู่เดี๋ยวผมมีให้ดูอยู่นะครับผม คือด้านหลังเนี่ย เสาต้องยักกันเพื่อจะให้มีพื้นที่ได้เดินใช้สอยได้กว้างขึ้นนะครับผมเนี่ยการขึ้นตัวถักเมนหลักอย่างนี้เลย เหมือนกันเนี่ย ตัวที่เป็นคานเจ็ดเมตรสิบเซนเมื่อกี้นะครับเราก็วิ่งหน้าอย่างนี้ครับเสาตัวหน้าเนี่ย คือตัวนั้นสามสิบเซนนะกับตัวคานสามสิบเซนขึ้นมาก็จะรับกันเป็นสูงแปดสิบเซนพอดีนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ตัวถักเมนหลักตัวที่วิ่งริมซ้ายกับริมขวานะครับ ตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก็จะสูงแปดสิบเซนส่วนเสาตัวต้นหน้าเนี่ย เราต้องติดเพจด้านข้างไว้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับด้านหลังตรงนี้ เนี่ยครับเสาที่ว่ายุบเข้าไปนะครับเราต้องหลบเข้าไปข้างในต้นหนึ่งนะครับผมแล้วอยู่ข้างนอกสองต้นอย่างนี้นะครับ เพื่อเวลาเราทำหลังคานะครับถ้าไม่งั้นชายคาจะยื่นออกมาแล้วจะมีตัวปิดเยอะ ก็จะดูกว้างไปนะครับตัวปิดนะครับผมผมก็เลยต้องทำอย่างนี้นะครับผม นี่ครับระดับตัวหลังนะครับก็จะคือ สามเมตรนะครับตัวต่ำสุดเนี่ยสามเมตรพื้น จากพื้นนะครับผมจากพื้นถึงหัวเสาสามเมตรนะครับผม เพราะนั้นเวลาเรา slope ไปนะครับหลังคาตัวหน้า ตัวถักเมนหลักก็เลยต้องสูงขึ้นไปอีกแล้วแต่เราจะเอา slope เท่าไหร่นะครับอันนี้เอา slope แปดสิบเซนก็สูงขึ้นไปแปดสิบเซนนะครับผม เสร็จแล้วก็นี่ฮะเสาต้นที่ สอง สาม สี่นะครับผมก็จะเสมอกันนะครับส่วนหัวเสาต้นหน้าที่วงกลมชี้นะครับผมเนี่ยหัวเสาต้นนี้นะครับที่วงกลมชี้ด้านขวามือจะสูงกว่าเขาห้าสิบเซนนะครับเราต้องแปะเพจไว้ เพื่อจะมารับตัวคานอาเสนะครับผมตัวอาเสนะครับอาเสเราก็จะวิ่งมาแปะข้างนะครับ ส่วนด้านบนเราก็จะไปพาดกับตัว ตัวคานเจ็ดเมตรสิบเลยนะครับผมเนี่ยลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ลอง ถามนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะครับ ว่าวิธีทำพอดีผมทำแบบไว้แต่ มีอยู่ในชุด AutoCAD นะครับผมผมจะทำเป็นแบบเล่มไว้ให้ชุดหนึ่งนะครับผมท่านใดสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ เนี่ยครับรูปแบบของจันทันเวลาระวางเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม คานถักเมนหลักคล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยกับ ทรงโมเดิร์นเพียงแต่ว่าทรงโมเดิร์นหมาแหงนเราจะมีลงข้างหน้ามี ตัวระเบียงหน้าบ้านเป็นแหงนลงอีกอีกระดับหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เราต้องสุดแค่นี้เพื่อเราจะทำกล่องปิดนะครับผม ส่วนตัวกล่องปิดเนี่ยเราจะใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดที่มีความหนาอยู่หกมิลนะครับผม ปิดนะครับ หรือท่านใดมีวัสดุแบบอื่นก็ได้นะว่าแต่ของเราจะใช้ตัวนี้แหละครับตัวสมาร์ทบอร์ดหกมิลนะครับปิด และการเชื่อมเหล็กตัวที่เป็นตัวที่จะไปรับผนังกล่องเนี่ยต้องแข็งแรงนะครับ เพราะว่า จะสูงขึ้นไปตัวหางนี่จะต้องสูงประมาณ แปดสิบกว่าเซนนะครับผม จะต้องแข็งแรงนะครับ ไม่งั้นโยกลมพัดโยกไปโยกมาได้นะครับ แล้วก็วิธีการ ป้องกันเรื่องน้ำก็ต้องดีๆด้วยนะครับผมเนี่ยฮะ ตัวคานเจ็ดเมตรสิบนะครับ จะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวคานถักข้างหน้าที่ลูกศรชี้นะครับผม แล้วก็ตัวจันทันรุ่นนี้จันทันทุกตัวจะต้องวิ่งพาดบนมานะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมา ใส่ตัวตั้งข้างบนอีกทีตัวตั้งรับผนังกล่องนะครับผม นี่ครับรูปแบบออกมาอย่างนี้นะครับผม ก็ท่านใดถ้าไม่ใช่ช่างก็อาจจะดูไม่ไม่เข้าใจเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมจะมีรายละเอียดอยู่ในแบบอีกทีนึงนะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่างที่ว่านะครับผมก็ก็ทักมาเอานะครับ ถ้าเกิดอยากสร้างนะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเหมือนกันครับผมเหมือนกันกับทรงโมเดิร์นหมาแหงนที่เราทำกัน ที่ที่ผมทำไว้นะครับผมในแบบอื่นๆนะครับผมลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวถักเมนหลัก ตัวกลางๆเราอาจจะไม่ต้องซอยนะครับ แล้วก็ แหงนขึ้นอย่างเดียวนะครับผมแหงนขึ้นกับลงหลังอย่างเดียวนะครับผมลักษณะนี้เสร็จแล้วก็มีการติดแปเหมือนกันเลยครับ แปก็ตัวตัวแรกเพราะว่าหลังคาเราจะมุงเมทัลชีตนะครับผม ตัวแรกก็จะห่างจากตัวกรอบหน้าไปเนี่ย สิบห้าเซนเหมือนกันนะครับผมสิบห้าเซนแล้วก็ห่างแปดสิบ แปดสิบเซนนะครับตัวหลังเนี่ยก็เหมือนกันตัวหลังเราต้องมายื่น จนสุดริมตัวหลังสุดนะครับผม เนี่ยครับแปตัวหน้า จะเป็นลักษณะนี้นะถ้าเกิดเรามองข้างที่วงกลมชี้เนี่ย ตัวอาเสเนี่ยจะวิ่งไปแค่ชนเสานะครับส่วนตัวบนนะครับตัวถักเมนหลักตัวบนเนี่ยจะวิ่งไปพาดบนเลยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมสังเกตไหมครับเสาต้นนี้จะจะสูงกว่านะครับเพื่อเวลาเราทำกล่องปิด ถ้าเราไม่ทำเสาสูงก็ได้นะครับก็ต่อเหล็กแต่ว่าเวลาเราทำกล่องปิดจะไม่หายนะครับผม อย่างนี้เวลาเราทำกล่องปิดข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องทำใหญ่นะครับผม ในการติดแปรแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้แปรจะใช้เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผม ก็เป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะดูสีมืดๆไปนิดนึงนะครับจะใช้เหล็กประเภทเดียวกันนะครับผมเป็นเหล็กประเภทกาวาไนท์ทั้งหมดเลยนะครับความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ อาเส อาเสจันทันแล้วก็ ตัว คือตัวถักตัวคานรับจันทันนะครับผมจะเป็นเหล็กสี่คูณสองนิ้วนะครับผม หนา หนึ่งจุดแปด มิลเป็นกาวไนท์แล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวคาน ตัวรับผนังนะครับผมเรียกตัวรับผนังนะครับผมรับผนังกล่องนะครับตัวปิดหลังคานะครับ ตัวที่ลูกศรชี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย ตัวซอยเราจะใช้เหล็กนิ้วนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งส่วนตัวบนเป็นเหล็กกล่องสามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง นี่ครับก็เชื่อมวิ่งบนตัวถักเมนหลักแล้วก็ทำแนวระดับให้ได้กันนะครับผม จากหน้าไปถึงหลังนะครับด้านหน้าเราก็จะเผื่อใส่ flashing อย่างนี้นะครับผม เผื่อใส่ flashing เพื่อให้สูงกว่าหลังคานิดนึงแล้วก็ จะเอียงไปตามตามหลังคาคือให้ได้ระดับตรงกันหมดนะครับผม ด้านหลังนี่จะสูงอยู่หลังเนี้ยเรา slope แปดสิบเซนเนี่ยความด้านหลังก็จะสูงประมาณแปดสิบเซนเหมือนกันนะครับผม ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ หลังเขาเนี่ยหลังหลังของหลังคาเนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกันหลังตัวกล่องนะครับผมเวลาเรามองมาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะ นี่ครับ อันนี้คือพอเราเสร็จแล้วเราก็มุงหลังคาเลยนะครับผม พอเราทำเหล็กกล่องเสร็จนะครับคือต้องเชื่อมเหล็กกล่องเสร็จถึงจะมุงหลังคานะครับเหล็กตัวที่รับกล่องเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขี้เชื่อมจะมาโดนแผ่นหลังคานะครับผม เสร็จแล้วเราค่อยมาติดติดตั้งพวกแผ่นหลังคาเออแผ่นแผ่นกล่องนะครับผมแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เราติดบนหลังคานะครับผม แต่ว่าต้องติด flashing ก่อนนะครับผม ถึงจะติดสมาร์ทบอร์ดได้นะครับอย่าลืมนะครับยังไงต้องติด flashing ก่อนนะครับผม flashing ตัวที่เป็นฉากรับ กันน้ำเข้านะครับผมแล้วก็เอาสมาร์ทบอร์ดปิดทับไปเลยนะครับผม น้ำจะได้ไม่ไหลเข้าริมนะครับผมแล้วก็ด้านบน พอเราใส่ด้านข้างเสร็จเราค่อยไปใส่ด้านบนนะครับด้านบนก็ปิดหัวเหล็กเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะย้อยลงมาก็จะซึมเข้าไปได้นะครับผม การทำบ้านทรงกล่องก็จะป้องกันเรื่องน้ำดีๆนะครับผมเพราะว่าน้ำก็จะไหลลงมาได้จากข้างบนด้วยนะครับ เพราะว่า บ้านทรงกล่องผนังเราจะเสมอริมหมดเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับผมลักษณะอย่างนี้เลย คือจะเป็นรูปแบบ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับก็ชื่อว่ากล่องนะครับผม เนี่ยครับถ้าเรามองจากข้างบนลงไปนะครับรูปแบบหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่เรามองจากข้างบนนะครับเราจะเห็นหลังคาแต่เรามองจากด้านหน้านะครับเราก็จะไม่ไม่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นรูปแบบกล่องเหมือนกับว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงๆเลยนะครับผม แต่ถ้า เราไม่อยากเห็นด้านหลังอีกเราก็ปิดแต่ว่าด้านหลังนี่ ถ้าปิดก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาน้ำเวลาเสร็จอะไรลงไปแล้วจะบังนะครับผม เนี่ยครับกรอบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมด้านหลังก็จะสูงประมาณแปดสิบเซนเพราะว่าด้านหน้าแปดสิบเซนก็จะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เรื่องสีเราก็ไปแต่งเงานะครับผมอันนี้ผมใส่สีขาวให้ดูนะครับผนังก็สีเทาตัดกันอย่างนี้ พวกรูปแบบกรอบหน้าต่างอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไปปรับปรุงเอาได้นะครับไปเปลี่ยนแปลงได้ เป็นแต่ว่าอันนี้ผมมาทำเรื่องรูปแบบหลังคานะครับหลักๆก็คือรูปแบบหลังคากับโครงสร้างพวกนี้นะครับผมให้ดูนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับผม คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ให้สำหรับท่านที่สนใจจะทำบ้านทรงกล่องนะครับผมประเภทแบบนี้นะครับเพราะว่า บางท่านคิดไม่ออกนะครับว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีบางท่านที่มีไอเดียคิดดี คิดน่าจะดีกว่านะครับผมก็เอามาแนะนำกันด้วยนะครับผม เนี่ยครับผนังตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับผมนะครับผมจะใช้สมาร์ทบอร์ดหกมิลนะครับปิดเป็นกล่อง เวลาเราติดเสร็จแล้วนะครับก็ รูปแบบเวลาเราติดเสร็จแล้วก็คือจะมาครอบผนังอีกทีนึงนะครับจะบนผนังปูน สีเทาๆด้านล่างนี่เป็นผนังปูนใช่ไหม ส่วนผนังสมาร์ทบอร์ดก็จะลงไปอยู่นอกกันนะครับผมเนี่ย flashing ก็จะเป็นแนวนี้นะครับที่ลูกศรสีเหลืองชี้ flashing จะอยู่แนวนี้แต่ว่าให้อยู่ในสมาร์ทบอร์ดนะครับก็คือปิดสมาร์ทบอร์ดไปจะทับเลย จะไม่เห็นนะเห็นแต่ปีกล่าง ที่สีเทาๆเข้มๆที่ลูกศรชี้ก็คือปีกที่อยู่บนหลังคาแค่นั้นนะครับผม ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะมี flashing อยู่ข้างในนะครับเป็นขอบสีเทาๆอย่างนี้นะครับผมใส่สีเทาๆให้ดูอย่าลืมนะครับ คือยังไงเราต้องพับ flashing เข้าไปข้างในให้ได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาน้ำ น้ำไหลลงมาเนี่ยจะสามารถย้อนเข้าไปด้านข้างได้โอ้โหแก้ไขยากมากนะครับผมเวลาเราเข้าไปอยู่แล้วนะครับ คือตามบ้านทรงกล่องก็จะมีข้อเสียก็คือเรื่องนี่แหละครับเรื่องการป้องกันน้ำนะครับต้องป้องกันดีๆนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยจะซึมเข้ามา บนหลังกล่องได้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับเนี่ยรูปแบบกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ไปแต่งสีเอานะครับผมอันนี้ผมใส่สี เพื่อให้ดู สีโอกาสแตกต่างกันเฉยๆนะครับผมว่ารูปแบบกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยครับถ้าเรามองด้านหลังก็จะเห็นชายหลังคานิดนึงนะครับถ้าเรามองด้านข้างจะไม่เห็นเลย ด้านหน้าก็จะไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นว่าหลังคา slope ไปเท่าไหร่ จริงๆแล้วหลังคาเนี่ย ถ้าทำ slope น้อยๆสักประมาณ ห้าสิบ เซนก็ไหลนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ชัวร์นะครับ เอาสักหกสิบ หกสิบเซนขึ้นไปนะครับผม ว่าไหลชัวร์แน่นอนนะครับเพราะว่า slope ถ้าน้อยไปบางทีน้ำอาจจะเข้าตามร่องถ้าเราใช้แผ่นหลังคาที่มีความหนาหน่อยนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเราหลังคาที่มีความหนาอยู่ประมาณจุดสามศูนย์เนี่ยน้ำสามารถไหลเข้าข้างได้นะครับผม เพราะว่าบางนะครับผมบางแล้วก็น้ำจะเข้าข้างได้วิธีการแต่งก็เหมือนกันครับแต่งด้านหน้า ก็แต่งลักษณะโมเดิร์นนะครับผมก็ ลักษณะนี้นะครับรูปแบบหน้าต่างก็จะเป็น บานตายมั่งบานเลื่อนมั่งนะครับผมเป็นบานกระทุ้งก็แล้วแต่เราชอบนะครับผมนี่ผมใส่รูปแบบให้ดูเนี่ยหลังบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ คือเวลาเรามองไปก็จะไม่เห็น นะ จะไม่เห็นปลายหลังคานะครับผมก็อย่างนี้นะครับผมไม่เห็นชายก่อนหลังคาก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้จะบังผนังลงมานิดนึงนะครับผม แล้วก็ตีฝ้าติดอะไรเข้าไปนะครับผมเนี่ยลักษณะประมาณนี้นี่เป็นหนึ่งห้องนอนนะครับ ถ้าเป็นสองห้องนอนก็จะกว้างยาวกว่านี้นิดนึงนะครับผมจะยาวกว่านี้นิดนึง เนี่ยครับพื้นที่ใช้สอยก็โอเคนะบ้านก็กระทัดรัดนะครับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ